เดี๋ยวเรามาพูดกันเรื่อง ไอ้ฝรั่งขี้นกที่ภูเก็ตนะครับ ฝรั่งกีวีเป็นเรื่องที่ผมหนักใจนะฮะคือ หนักใจเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจไทย ปฏิบัติหน้าที่จราจร นะครับ แต่งเครื่องแบบเต็มยศ เห็นไอ้ฝรั่ง สองคนนี่ขับรถ ผ่านไปใช้ความเร็ว ประมาทหน้าหวาดเสียวใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดในเขต เทศบาลนะครับ เขาก็โบกเพื่อจะว่ากล่าวตักเตือนนะครับว่ากล่าวตักเตือน นะครับแต่มันไม่ยอมจอด ดาบสมศักดิ์ก็ขับรถตามไปนะครับ แล้วก็เรียกให้จอดนะครับเรียกให้จอด พอเรียกให้จอดแล้วเนี่ย สิ่งที่ ดาบสมศักดิ์ทำเนี่ย คือคว้าโทรศัพท์มา ด้วย แล้วก็ถ่ายภาพเขาไว้ คว้าโทรศัพท์มาครับคว้าโทรศัพท์มาแล้วก็ถ่ายภาพ นะครับคว้าโทรศัพท์มาถ่ายภาพท่านลองทำดูนะครับพอคว้าโทรศัพท์มาถ่ายภาพเนี่ย ทำไมดาบสมศักดิ์ถึงต้องทำอย่างนั้นนะครับ เนื่องจาก ในการจะ ทำการจับกุมผู้กระทำความผิดเนี่ยไม่ว่าความผิดจราจรความผิดอะไรก็แล้วแต่นะครับพรบอุ้มหายอุ้มทรมาน ที่ออกบังคับใช้เนี่ย เจ้าพนักงานตำรวจต้องทำการบันทึก กล้องวิดีโอเข้าไว้ นะครับกล้องวิดีโอเข้าไว้ เพื่อ ไว้ต่อสู้ และแสดงกับพนักงานสอบสวนว่าปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ อันตรายมาก ตำรวจเนี่ย สองมือต้องอิสระ ในการที่จะต่อสู้ป้องกันตัวเขาจะมาเข้ามาแย่งอาวุธปืนเราหรือจะเข้ามาทำร้ายร่างกายเราสองมือต้องอิสระ สองมือต้องอิสระ คุณไปถือกล้องแล้วจิตสมาธิคุณไปอยู่ที่กล้องเนี่ย เขาตบทีเดียว ก็โทรศัพท์ร่วงแล้วนะครับ ถึงมันจะเป็นนักมวยไอ้ MMA เป็นฝรั่งตัวใหญ่ก็จริงนะครับแต่ถ้าตำรวจใช้ความระมัดระวัง นะครับ ชี้แจงเข้าใกล้มันเข้าใกล้มาก็ stop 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 หยุดนะครับ ถอยก่อนนะครับถอยก่อน นะครับ ถอยก่อน ตัวมันใหญ่ นะครับ ดูปฏิกิริยาว่ามันจะก้าวร้าวหรือเปล่านะครับ อันตราย นะครับน้อง ท่านผู้กำกับ ถ้าเด็กออกไปทำงาน กล้องหลวงมันยังมาไม่ถึงไอ้กล้องที่ กล้องวิดีโอแคมที่สำหรับจะบันทึกภาพเนี่ย มันยังไม่ได้แจกบางทีที่หลวงแจกมาที่ทางราชการแจกมามันก็เสียเสื่อมสภาพไปนะครับ ตอนนี้ตำรวจเราลำบาก พวกสายตรวจเองจราจรเองต้องไปซื้อกล้องส่วนตัวมา ราคา 1,000-2,000 บาท นะครับ แต่ผมคิดว่าดาบสมศักดิ์อาจจะไม่มีกล้อง เลยจำเป็นต้องคว้าโทรศัพท์มา เพราะฝรั่งเนี่ยมันหัวหมอครับ เวลาพอจะจับกุมอะไรมันเนี่ยมันจะโต้เถียงใช้สิทธิ์มันติดต่อสถานทูตเรียกทนายความมา ดาบสมศักดิ์ก็ใช้ความระมัดระวังคว้ากล้องมาถ่าย เขาไว้เป็นพยานหลักฐาน การคว้ากล้องไปถ่ายเนี่ยนะครับ ดาบสมศักดิ์ เขากลัวว่าถ้าไปแสดงพนักงานสอบสวนมันโต้เถียงมันหาว่าตำรวจกลั่นแกล้งมันใช้วาจาไม่สุภาพหยาบ อีกแนวทางหนึ่งดาบสมศักดิ์ก็เป็นการป้องกันตัวเองด้วยนะครับว่า เฮ้ยผมถ่ายอยู่นะ ผมถ่ายอยู่นะเป็นพยานหลักฐานนะ เอ้ย มันก็โดนล็อกเลยสิ โดนล็อกง่ายครับ และนั่นเป็นนักมวยด้วย พอโดนล็อกเข้าไปก็เสียหลักล้มไป ล้มไปไอ้ฝรั่งขี้นกนี่ แย่งอาวุธฟืนไป นะครับ ล็อกคอต่อยด้วย แล้วก็เกิดการ ลั่นขึ้น นัดหนึ่ง ดีว่ามันไม่ยิงเอาตายนะครับ อาวุธฟืนที่พกติดกับเอวเนี่ย ก็ต้องระมัดระวัง นะครับต้องระมัดระวังซองที่ ใช้อยู่เนี่ยต้องเป็นซองที่มีล็อกด้วย กันแย่งนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นเซียนฟืนนี่มันก็สามารถที่จะ ใช้นิ้วชี้ปลดล็อกได้นะครับถ้าคนเป็นนะครับถ้าคนไม่เป็นมันกระตุกยังไงก็หลุดไปทั้งเข็มขัดนั่นแหละครับ ศิลปะการต่อสู้มันเหนืออยู่แล้วครับและตำรวจเราไม่ใช่หน่วยอรินทราช หรือนเรศวร261หรือหน่วยสยบไพลี ที่เขาฝึกมาในการต่อสู้ป้องกันตัวนี่จราจรครับ นี่จราจรนะครับ จราจรนี่เขามีสโลแกนว่ายิ้มแย้มแจ่มใส ตื่นแต่เช้าเห่าทางวอหน้าไม่งอบริการดีว่ากล่าวตักเตือน นะครับ ตำรวจจราจร กับตำรวจทางหลวงเนี่ยบางทีไม่พกอาวุธฟืนติดตัวแล้วครับ เพราะว่าเขาไม่คิดที่จะไปยิงไปฆ่าอะไรกับใครไม่ได้ไปจับโจรอะไรนะครับ ตอนนี้ไอ้ฝรั่งคนนี้ มีความผิด หลายข้อหาเลยครับ หนึ่งก็คือขับรถประมาทหน้าหวาดเสียว ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติการตามหน้าที่นะครับเพราะมันพูดจาดูหมิ่นนะครับ แล้วก็ ต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจ ทำร้ายร่างกาย เจ้าพนักงานตำรวจจนได้รับบาดเจ็บเป็นอันตรายแก่กายและจิตใจ แต่ข้อหาหนักนะครับ ชิงทรัพย์ อาวุธฟืน ฟืนหลุดจากเอวของตำรวจไปแล้วไปอยู่ที่ไอ้ฝรั่งนั้นแล้ว ท่านสบายใจได้ ผมว่าศาลท่านพิพากษาจำคุกแน่นอน ไอ้ฝรั่งขี้นกสองคนนี่ ติดคุกประเทศไทยแน่นอน ท่านรองสุรเชษฐ์หักพาน เห็นข่าวเรื่องนี้ท่านก็สั่งการไปที่ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง6เลยว่าให้เพิกถอนวีซ่า นะครับ ถ้ามันประกันตัวชั้นศาลก็เอาเข้าห้องกักเลย เพราะไอ้นี่พฤติการรุนแรงยิ่งกว่าไอ้เดวิดนะครับ ไม่ต้องไปต่อวีซ่าเพื่อต่อสู้คดีให้แล้วนะครับ ยัดแม่นเข้าห้องกักไปเลย นะครับให้มันอยู่ในห้องขัง แต่ในชั้นนี้พนักงานสอบสวน ของสถานีตำรวจภูธรที่เกิดเหตุคัดค้านการประกันตัวนะครับเพราะว่า มันถือ วีซ่านักท่องเที่ยวนะครับวีซ่านักท่องเที่ยวนี่มันจะ เพิกถอนง่าย ส่งกลับได้ทันทีนะครับส่งกลับได้ทันทีแล้วก็ ห้ามเข้าประเทศไทยอีก มันก็ต้องทำงานให้ ทันใจอย่างนี้ แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือ มันเป็นฝรั่งมาเที่ยวในประเทศไทย และมันกล้าลงมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่แต่งเครื่องแบบ ทั้งที่มันทำความผิดแค่กฎจราจรอันนี้เป็น ข้อห่วงใยนะครับ ผมว่าทางผู้บังคับบัญชาของตำรวจเนี่ย ต้องวาง แนวทางการปฏิบัติให้ ชัดเจนนะครับ ถ้ามันเป็นฝรั่งเมาเหล้าอาละวาด ทะเลาะกันแย่งผู้หญิงแถวพัทยา แถวเกาะสมุยแล้วตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าไปแล้วมัน ต่อสู้ตำรวจนอกเครื่องแบบกอดปล้ำ ก็ว่าไปอย่างหนึ่ง ตามหลักเราไปเนี่ยเราเห็นตำรวจเขาแต่งเครื่องแบบมาเนี่ยเราชะงักเราหยุดแล้วครับผมก็เป็นโปลิสไทยแลนด์ ไปเนี่ยนะครับมีเรื่องอะไรเนี่ยมันเป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดเข้ามาเนี่ยทุกคนหยุด นะครับ และไอ้กีวีสองคนเนี่ยถ้าไปอยู่อเมริกานะครับ เขาบอก freeze ให้หยุด stop เนี่ยนะแล้วไม่หยุดเนี่ยนะมันโดน เขาสะเดาะเคราะห์ไปแล้ว นะครับ เนี่ยอันตรายครับต้องไปบอกถามว่าทำไมมันกล้ากลางอย่างนี้ ผมว่า มันไม่เกรงกลัวตำรวจไงผู้บังคับใช้กฎหมาย ท่านผู้บังคับการหรือท่านผู้บัญชาการก็ต้องปรับการทำงานนะครับ แล้ว คดีนี้เรามาติดตามนะครับมาติดตามกัน แล้วก็เผยแพร่กระจายไปทางสื่อแขนงต่างๆ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับนักท่องเที่ยวคนอื่นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างกับนักท่องเที่ยวคนอื่นฮะ มันอันตรายครับ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์วันนั้น ดาบสมศักดิ์ถอยหลังมาแล้วมันบุกเข้ามาหรือต่อยไปทีดาบสมศักดิ์ก็ใส่ไปเลยตึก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  4-5 นัด กลายเป็นตำรวจชั่วอีกทำเกินกว่าเหตุอีก แต่ถ้าเป็นเรวัชนะ กูล่อแม่นไปก่อนสู้กับคนตายดีกว่าคนเป็นมึงจะชาติไหนก็ช่างแม่นเถอะ แต่ว่าเหตุมูลเหตุต้นเหตุมันไม่ได้ไปฆ่าไปแกล้งใครไง มันแค่ผิดกฎจราจรแค่นั้นเองอะดาบสมศักดิ์เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรในการต่อสู้รุนแรง นะครับ ดีว่ามีพลเมืองดี ถ่ายคลิปวิดีโอเข้าไว้ นะครับ ไอ้ฝรั่งเฮี้ยนี่เอาไว้อย่างนี้ไม่ได้เอาไว้ไม่ได้ครับ แม่แย่มากๆครับ ฝรั่งจังไร เรื่องไม่เป็นเรื่องเลย แค่ทำผิดกฎจราจรแล้ว ข่าวว่ามันเอาเงินยัดให้ตำรวจนะครับคือมันดูถูกโปลิสไทยอ่ะ เอาเงินยัดแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เงินยัดก็ได้ครับฝรั่งมันอาจจะเข้าใจว่าเสียค่าปรับ นะครับ ไอ้ตำรวจอาจจะอธิบายนะครับผมไม่รู้รายละเอียดในเหตุการณ์ตำรวจอาจจะอธิบายว่าคุณขับรถประมาทหน้าหวาดเสียวอย่างนี้นะครับเสียค่าปรับ เป็นจำนวนเงิน1,000 บาท ไอ้ฝรั่งนี่ก็ควักเลยอ่ะยูเอาไป1,000 บาท แต่คนเห็นเหตุการณ์ก็อาจจะมองว่า มันติดสินบนเจ้าพนักงาน หรือถ้าต้องถามรายละเอียดจากดาบสมศักดิ์นะครับว่าพูดเจรจาไปอย่างนั้นหรือเปล่าว่าให้มันไปเสียค่าปรับ นะครับ ถ้าไม่พูด ไอ้ฝรั่งนี่โดนข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานอีกนะครับ แต่ข้อหาหนักที่สุดคือชิงทรัพย์ครับ ที่ผมมอง ดู ที่เขาถ่าย กล้อง วิดีโอมาเนี่ย ชิงทรัพย์ครับมันเข้าไปกอดปล้ำแล้วต่อยตำรวจต่อยตำรวจแล้วแย่งเอาอาวุธฟืนออกมา แล้วส่งอาวุธฟืนให้เพื่อนมัน ชิงทรัพย์ครับ สองคน ชิงทรัพย์เขาถ้าสามคนก็ปล้นเลยถ้ามันมากันสามคนนะครับและพฤติการมันชัดเจนทั้งสองคนครับ พฤติการ ทั้งสองคนชัดเจนอีกคนหนึ่งเข้าไปกอดปล้ำตำรวจล้มแล้วเข้าไปต่อยตำรวจแล้วแย่งมาและส่งให้เพื่อน กระทำความผิดร่วมกัน นะครับ ติดคุกครับ ติดคุกที่ประเทศไทยครับ จนกว่าจะพ้นโทษแล้วถึงจะส่งกลับไปประเทศมันแล้วก็ห้ามเข้าประเทศไทยอีกนะครับ นี่มันเป็นฝรั่งโซนเรียบร้อยนะ โอ้โหมันไม่ไหวครับไอ้พวกนี้ แล้วเวลาคุยเนี่ย ไม่ต้องไปคุยภาษาอังกฤษกับมันแล้วครับผมคุยเนี่ยนะเฮ้ยมึงทำงี้ได้ไงคุณทำงี้ได้ไงมันล่อแม่นภาษาไทยแล้วมึงอยากรู้มึงก็หาล่ามมา ผมอยู่ประจวบก็ฝรั่งเยอะครับที่หัวหินนะ เวลาคุยนี่มันยืนงงเลยผมล่อแม่นภาษาไทยอย่างนั้นนะครับ ทำไมไม่ส่งกลับประเทศยังครับเขากระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย กระทำความผิดกฎหมายไทยจะต้องให้ศาลไทยเป็นผู้พิจารณาโทษก่อน ถ้าศาลลงโทษเช่นจำคุก5 ปี 6 ปี นะครับ พ้นโทษแล้วถึงจะ ส่งกลับนะครับพ้นโทษแล้วถึงจะส่งกลับนะครับ ต้องติดคุกไทยก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดติดคุกนะแล้วไปทำนิสัยแม่งกลางๆอย่างเงี้ยถือว่าเป็นนักมวย MMA นะมึงไปเจอพี่ไทยกูเป็นฝูงแหละในคุกอะนะครับ ในคุกไทยนี่ มันมีพ่อบ้านนะครับคำว่าพ่อบ้านคือหัวเรือ ใหญ่นะครับหัวหน้าแก๊งอะในคุกอะนะครับหัวหน้าแก๊งในคุกอะ และคนไทยติดเยอะกว่าครับฝรั่งขี้นกนี่มึงเข้าไป2 คนละมึง ไม่ได้ครับข่าวนี้เราเดี๋ยวรอศาลพิพากษาผมจะตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับว่า ศาลท่านจะพิจารณาโทษอย่างไรนะครับศาลพิจารณาโทษแล้วเนี่ยเราช่วยแพร่กระจายไป เราต้องการ นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยแต่ต้องมาเที่ยวแบบ ผู้ดีมาเที่ยว ไม่ใช่ฝรั่งจังไรอย่างนี้มาเที่ยว นะครับ มันคัดคนไม่ได้เขาถือวีซ่านักท่องเที่ยวเข้ามาไง แต่พวกนี้มันมาอยู่กันเยอะเนี่ยมันก็กลางครับ เหมือนกับคนไทยไปอยู่ในอเมริกาที่ LA ที่ลอสแอนเจลิสเนี่ย ผมไปเนี่ยผมไม่มีความรู้สึกว่าเป็นประเทศอเมริกาเลยผมคิดว่าเป็นประเทศไทยเพราะเจอแต่คนไทยทั้งนั้นนะครับ เจอแต่คนไทยอย่างนั้น แต่ตำรวจอเมริกาเนี่ยกฎหมายที่อเมริกานี่เขารุนแรงนะครับ ถ้าตำรวจสั่งให้หยุดนี่แล้วไม่หยุดนี่ มันยิงเลยนะครับ มันยิงเลย แค่ผู้หญิงคุ้มคลั่งถือมีดอาละวาดอยู่ในบ้านน่ะ แล้วมันสั่งให้วางมีดผู้หญิงวิ่งออกมาเนี่ย ผู้หญิงนะครับ ถีบสวนทีเดียวหรือเตะสวนก็ได้แล้วมันล่อไป8 นัดตึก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 สุดไปเลย สุดไปเสร็จเนี่ยมันยังไม่เข้าไปนะครับ มันเรียกเคนายคือสุนัขสงครามเนี่ยเข้าไปปล่อยสุนัขไปกัด กระชากเอามีดทิ้งมาอีก กว่าถึงจะจับกลุ่ม แล้วก็เพิ่งมีข่าวมานะครับว่าที่ประเทศสหรัฐเนี่ย เด็กอายุ15ใช้อาวุธฟืนไปกราดยิงในโรงเรียนจนเด็กเสียชีวิตไปหลายคนเลย ศาลพิพากษาลงโทษจำคุกนะครับ แม่ของเด็ก เลี้ยงดูไม่ดี พิพากษาลงโทษจำคุกพ่อของเด็กที่เก็บอาวุธฟืนไม่ดี คนละ15 ปี แต่ประเทศไทยนี่ โอ้ครับ โอ้เด็กพ่อแม่เด็กไม่ติดคุกครับ เปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่พารากอนเนี่ย พ่อกับแม่ของเด็กเนี่ย ถ้าอยู่อเมริกาโดนได้รับโทษด้วยเลยนะครับ ท่านลองหาข่าวดูครับ ศาลประเทศสหรัฐอเมริกาโดยคณะลูกขุนพิพากษาจำคุก พ่อแม่ของเด็กอายุ15 ปีที่ใช้อาวุธฟืนไปกราดยิง นะครับ และเราเนี่ย ประเทศเราเนี่ยประเทศเล็กๆ ไปเลียนแบบประเทศเจริญเนี่ยถ้าเลียนแบบก็เลียนแบบมาให้หมดดิ นะครับ มันเป็นมาเฟียไม่ได้หรอกครับ ไม่ว่าจะคนดำคนขาว หรือประเทศอะไร ถ้าตำรวจ เอาจริงเอาจัง ไม่มีทางครับ ไม่มีทางเป็นมาเฟียได้ครับ ที่มันเป็นมาเฟียได้เนี่ย เพราะเจ้าหน้าที่รัฐ เอื้อประโยชน์ให้มัน มันถึงจะเป็นมาเฟียได้ครับ